ภาวะติดเชื้อในทางเดินอาหารภัยร้ายทำลายกระเพาะนะคะ วันนี้เรามารับ ฟังปัญหาแล้วก็แนวทางแก้ปัญหากันนะคะสำหรับภาวะติดเชื้อในทางเดินอาหารเนี่ยก็เป็นภัยที่ทำลายกระเพาะจริงๆอะค่ะ ที่เราพบได้ก็คือตัวของแบคทีเรียนะคะ H. pylori นะคะ เป็นชื่อของแบคทีเรียที่ทำลายกระเพาะนะคะ แล้วก็มีอาการมากมายนะคะ ติดต่อกันได้ด้วยน้ำลายนะคะ แล้วก็อาหารที่มีการปนเปื้อนเชื้อนะคะ แล้วก็ประชากรทั่วโลกเนี่ยมีภาวะติดเชื้อ H. pylori เนี่ยค่อนข้างเยอะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คนไทยเนี่ยติดเยอะถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในผู้ใหญ่แล้วก็เด็ก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะมีอาการลักษณะก็คือคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องท้องอืดอาหารไม่ย่อยแน่นท้องจุกเสียดนะคะ แล้วก็มีผลกระทบกับกระเพาะโดยตรง แล้วก็พัฒนาเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารได้ ดังนั้นข้อควรปฏิบัติเมื่อมีอาการเราต้องรีบพบแพทย์ แล้วก็ รับการรักษาอย่างต่อเนื่องนะคะ สิ่งสำคัญนะคะก็คือการทำความเข้าใจอย่างละเอียดนะคะ ก็ขอนำเสนอแนวทางนะคะ โรคกระเพาะอาหารที่เรียกกันจนติดปากทางการแพทย์เนี่ยจะหมายถึงแผลหรือ peptic ulcer ซึ่งเกิดเป็นแผลบริเวณกระเพาะอาหารโดยตรง โดยแผลเนี่ยมักเกิดที่บริเวณลำไส้ส่วนต้น ซึ่งอยู่ติดกับกระเพาะอาหาร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะประสบปัญหาเป็นๆหายๆหรือหลังจากรักษาแผลให้หายแล้วก็กลับมาเป็นแผลซ้ำอีก ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ ในกรณีมีความเชื่อว่าโรคกระเพาะเป็นผลมาจากการที่กระเพาะอาหารมีกรดมาก หรือเยื่อบุกระเพาะอาหารไม่แข็งแรงแต่เพียงอย่างเดียว ปัจจุบันเราพบว่าโรคกระเพาะอาหารมีสาเหตุสำคัญอันดับหนึ่งมาจากการติดเชื้อแบคทีเรีย ที่ชื่อว่า Helicobacter pylori หรือ H. pylori นะคะ นี่ก็คือเชื้อตัวนี้นั่นเองนะคะ แบคทีเรียร้ายในกระเพาะอาหารเป็นเวลากว่าร้อยปีแล้วที่มีการค้นพบเชื้อแบคทีเรียที่กระเพาะอาหารแต่ไม่ทราบถึงจนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก แพทย์ชาวออสเตรเลียสองท่านนะคะ ที่ชื่อแบร์รี่มาเชลนะคะ กับโรบินวาเลนนะคะ สามารถเพาะเชื้อแบคทีเรียดังกล่าวได้และค้นพบเชื้อนี้มีความสำคัญกับการเกิดโรคกระเพาะอาหาร และได้ตั้งชื่อแบคทีเรียตัวนี้ว่า Helicobacter pylori แล้วปกตินะคะกระเพาะอาหารจะมีสภาพเป็นกรดอย่างแรง ซึ่งจะทำหน้าที่ทำลายแบคทีเรียทำให้แบคทีเรียเหล่านี้ส่วนใหญ่ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ แต่เนื่องจากเชื้อ H. pylori เนี่ยมีลักษณะพิเศษ คือมีความสามารถสร้างด่างขึ้นมาหักล้างกับกรดทำให้เชื้อนี้สามารถอยู่และเติบโตในสภาพแวดล้อมที่เป็นกรดอย่างแรงในกระเพาะอาหารได้จากการศึกษาวิจัยตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันจึงยอมรับกันว่าเชื้อแบคทีเรีย H. pylori เป็นสาเหตุโดยตรงที่ทำให้เกิดการอักเสบของกระเพาะอาหาร และเป็นสาเหตุสำคัญอันดับหนึ่งของโรคแผลในกระเพาะอาหาร ลำไส้ส่วนต้น และยังเป็นปัจจัยเสี่ยงประการหนึ่งในการเกิดโรคมะเร็งกระเพาะอาหารและมะเร็งลำไส้ส่วนต้น เพิ่มขึ้นประมาณ หกถึงสี่สิบ เท่า เมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่มีการติดเชื้อและมีโอกาสเป็นโรคมะเร็งกระเพาะอาหารเพิ่มขึ้น สองถึงหก เท่า เมื่อเทียบกับคนปกติและไม่มีการติดเชื้อนะคะ อาการของโรคกระเพาะอาหารส่วนใหญ่จะมีอาการปวดท้องบริเวณยอดอกหรือใต้ลิ้นปี่ โดยมีประวัติเป็นเรื้อรังมานานนะคะ แล้วก็สุขภาพทั่วไปไม่ได้ทรุดโทรม ผู้ป่วยบางรายจะมีอาการจุกเสียดแน่นแสบ แล้วก็ร้อนนะคะ แล้วก็มีความสัมพันธ์กับการรับประทานอาหารหรือชนิดของอาหารที่ทาน อาจปวดมากตอนหิวหลังอาหารทานอาหารเสร็จอาการจะทุเลานะคะ แต่ผู้ป่วยบางคนอาจปวดเป็นมากขึ้นหลังอาหารด้วยนะคะ โดยเฉพาะอาหารรสเผ็ดเปรี้ยวจัดนะคะ กลุ่มเหล่านี้มักจะมีอาการปวดมากขึ้น และบางรายถ้าเป็นรุนแรงก็จะปวดเพิ่มขึ้นตอนกลางคืนด้วยนะคะ ติดต่อกันอย่างไรสันนิษฐานว่าการถ่ายทอดของเชื้อจากคนสู่คนโดยผ่านทางปาก เชื้อแบคทีเรียดังกล่าวเข้าสู่ร่างกายตั้งแต่ยังเด็ก เมื่ออายุมากขึ้นก็จะมีความชุกของการติดเชื้อนี้เพิ่มขึ้น นอกจากนี้ก็ยังมีการระบาดค่อนข้างสูงในชุมชนที่แออัดหรือครอบครัว หรือเป็นกลุ่มสถาบันเดียวกันนะคะ แบคทีเรียในกระเพาะอาหารในปัจจุบันการตรวจหาเชื้อเฮลิโคแบคเตอร์ไพโลไร ส่วนใหญ่แล้วจะสามารถทำโดยวิธีการส่องกล้องตรวจกระเพาะอาหารแล้วก็ตัดเนื้อเยื่อบุของกระเพาะอาหารมาตรวจหาเชื้อ โดยเทคนิคต่างๆเนี่ยก็จะเป็นวิธีการทางพยาธิวิทยา หรือดูการเปลี่ยนสีของจุดหรือชุดตรวจพิเศษเพื่อหาเชื้อ เอช ไพโลไร นอกจากนี้วิธีการส่องกล้องแล้วก็จะมีการเจาะเลือดตรวจหาภูมิต้านทานต่อเชื้อ วิธีการตรวจลมหายใจ ซึ่งปัจจุบันถือเป็นการตรวจเพื่อวินิจฉัยหาเชื้อ เอช ไพโลไร ที่ดีที่สุด แต่ราคาค่อนข้างแพงนะคะ ตรวจจากลมหายใจเนี่ยการรักษาเพื่อกำจัดเชื้อในปัจจุบันแนวทางการรักษาทั่วไปและแนะนำให้ตรวจหาเชื้อ เอช ไพโลไร ในผู้ป่วยที่รับการยืนยันว่าเป็นโรคแผลในกระเพาะอาหารทุกรายนะคะ และให้การรักษาเพื่อกำจัดเชื้อ เอช ไพโลไร ด้วยเสมอ ถ้าพบว่ามีการติดเชื้อร่วมด้วยไม่ว่าจะเพิ่งเป็นโรคแผลในกระเพาะอาหารหรือลำไส้เล็กส่วนต้นเป็นครั้งแรก หรือเคยเป็นหายๆนะคะ เป็นเป็นหายๆการรักษาที่นิยมใช้มากที่สุดและมีประสิทธิภาพที่สุดก็คือการให้ยาลดกรดนะคะ หนึ่งชนิดร่วมกับยาปฏิชีวนะอีกสองชนิด เป็นระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ถ้าพบว่าได้ผลการกำจัดเชื้อมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อบ่งชี้ก็ถือว่ากำจัดเชื้อได้ คือการตรวจไม่พบเชื้อ เอช ไพโลไร หรือ หลังจาก สี่ สัปดาห์นะคะ ก็จะให้หยุดยานะคะ หยุดการรักษา ข้อดีของการกำจัดเชื้อพบว่าหลังจากกำจัดเชื้อไปได้แล้ว โอกาสที่จะกลับมาเป็นแผลในกระเพาะอาหารซ้ำลดลงได้อย่างมาก จาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งปีลดลงไม่เหลือไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งปี และมีโอกาสหายขาด ทำให้ผู้ป่วยไม่ต้องทุกข์ทรมาน สามารถลดค่าใช้จ่ายในการรักษาลงได้เป็นอย่างมาก เนื่องจากไม่ต้องรักษาอยู่เรื่อยๆ และยังลดโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งกระเพาะอาหารและมะเร็งลำไส้เล็กส่วนต้นด้วยนะคะ นี่คือข้อดีนะคะ ข้อควรปฏิบัติโรคแผลในกระเพาะอาหารหรือลำไส้เล็กส่วนต้นมักเป็นโรคเรื้อรังเมื่อรักษาหายแล้วนะคะ มีโอกาสเป็นซ้ำได้อีก ถ้าไม่ระมัดระวังรักษาหรือปฏิบัติตัวให้ถูกต้องนะคะ ก็จะมีโอกาสเกิดขึ้น ดังนั้นการปฏิบัติตัวที่ถูกต้องจึงเป็นสิ่งสำคัญ ข้อที่หนึ่งก็คือคุณควรทานอาหารอ่อนย่อยง่าย และก็ทานอาหารให้ตรงเวลาทุกมื้อ ทานอาหารจำนวนน้อยๆ แต่บ่อยครั้งไม่ควรทานจนอิ่มในแต่ละมื้อ นี่คือหัวใจสำคัญจริงๆนะคะ เราก็หลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดของดองหรือน้ำอัดลม งดบุหรี่ งดดื่มสุรา งดการใช้ยาแอสไพรินและยาแก้ปวดข้อปวดกระดูกทุกชนิดทั้งกลุ่ม เอ็นเซด ด้วย ผ่อนคลายความเครียดและวิตกกังวลทั้งหลาย ควรพักผ่อนให้เพียงพอ ถ้ามีภาวะแทรกซ้อนเช่นอาเจียนเป็นเลือดถ่ายอุจจาระปนสีดำออกมา ปวดท้องรุนแรง เบื่ออาหารน้ำหนักลดลงอย่างมาก ควรรีบปรึกษาแพทย์ เพราะว่านั่นคือสัญญาณบ่งชี้ว่ามีเลือดออกในทางเดินอาหารนะคะ ก็อันตรายค่ะนี่คือลักษณะของการสรุปนะคะ ติดเชื้อในลำไส้อันตรายกว่าที่คิด โรคติดเชื้อทางเดินอาหาร หมายถึงการติดเชื้อของอวัยวะในระบบทางเดินอาหาร ซึ่งส่วนใหญ่มักเกิดจากแบคทีเรีย รองลงมาก็เป็นไวรัสและปรสิต เกือบทุกคนนะคะ เคยผ่านการติดเชื้อระบบทางเดินอาหารมาแล้ว เช่นอาหารเป็นพิษ ติดเชื้อได้ง่าย ระบาดได้ง่ายในชุมชน และมีผู้ที่เจอปัจจัยเสี่ยงได้รับเชื้อ เช่นในเด็ก ในผู้สูงอายุ และผู้ที่มีโรคประจำตัว อาการหลักที่เราพบนะคะ ก็คือจะปวดท้องอาจเกิดขึ้นได้ในช่องท้องไม่มีอาการปวดเฉพาะจุดร่วมกับมีอาการท้องเสียมีไข้ได้โดยลักษณะอาการมักจะเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน เรียกว่าการติดเชื้อเฉียบพลันนะคะ อาจทำให้เกิดอาการรุนแรงเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตได้ การรับเชื้อมักเกิดจากการบริโภคอาหารที่มีเชื้อโรคหรือการดื่มน้ำที่ไม่สะอาดเข้าไป โดยเชื้อโรคที่เข้าไปอยู่ในตัวผู้ป่วยจะปนเปื้อนอยู่ในน้ำอาหารและมือเข้าสู่ปาก โดยเชื้ออาจติดอยู่ในเครื่องมือเครื่องใช้ในการอุปโภคบริโภค ดังนั้นสิ่งสำคัญนะคะก็คือการล้างอุปกรณ์การทานอาหารให้สะอาด อาจจะต้องมีการลวกน้ำร้อนนะคะ แล้วก็มือเนี่ยต้องล้างก่อนรับประทานอาหารทุกครั้งนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็คือควรใช้ช้อนกลางนะคะ ในการบริโภคอาหารร่วมกันกับเพื่อนๆ หรือในชุมชนหรือในครอบครัวนะคะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อระหว่างกันและการปนเปื้อนของอาหารนะคะ ป้องกันไม่ให้อาหารมีภาวะบูดหรือติดเชื้อได้ง่ายนะคะสิ่งสำคัญเหมือนน้ำดื่มนะคะ น้ำดื่มก็เป็นปัจจัยสำคัญควรมีเครื่องกรองน้ำดื่มนะคะ แล้วก็ ถ้าในเด็กเล็กหรือผู้ที่ภูมิต้านทานไม่ดีหรือผู้สูงอายุก็ควรที่จะต้มน้ำให้เดือดก่อนแล้วทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ ก็จะเป็นสิ่งสำคัญที่จะปกป้องผู้ที่มีภาวะภูมิต้านทานต่ำในกลุ่มเด็กเล็กผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัวได้ค่ะ ก็คิดว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะคะ กับท่านผู้ฟังนะคะแล้วก็ผู้รับชมทุกท่านไม่มากก็น้อย ถ้าข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปอื่นๆได้นะคะ ที่ YouTube Hug Health and Herb นะคะ แล้วก็สามารถสอบถามปัญหาด้านสุขภาพสแกน คิว อาร์ Code ได้นะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีฝากกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เพื่อเป็นสะพานบุญให้คนอื่นได้รู้จัก ข้อมูลและสาระดีๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะ และหัวใจสำคัญของการดูแลทุกคนก็คือการเข้าใจนะคะ ถ้าเราเข้าใจเราก็สามารถส่งต่อและปกป้องทุกคนได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ